สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว ONUMA PANTANU รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์สองสองเก้า ค่ะ กำลังศึกษาอยู่สาขาการศึกษาปฐมวัยค่ะ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
งานนำเสนอกิจกรรม วัฏจักรชีวิตของสัตว์ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ เป็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์ ตั้งแต่ระยะแรกเกิดจนกระทั่งเจริญเติบโตและพัฒนาเป็นระยะตัวเต็มวัย แล้วสามารถสืบพันธุ์และให้กำเนิดไข่หรือตัวอ่อนได้ โดยวัฏจักรของสัตว์จะเกิดการวนเวียนซ้ำไปเรื่อยๆ เป็นวัฏจักรชีวิต หรือวงจรชีวิตของสัตว์ เราแบ่งวัฏจักรชีวิตของสัตว์ตามลักษณะการออกลูกได้เป็นสองแบบคือ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ เช่น จระเข้ ไก่ กบ เต่า ผีเสื้อ ยุง สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว ช้าง สุนัข เสือ ลิง หมู และวัวค่ะ วัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ เมื่อตัวเมียออกไข่ ไข่จะฟักเป็นตัวอ่อนภายหลัง แบ่งออกเป็นสองแบบดังนี้ หนึ่ง สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีสามระยะ ระยะที่หนึ่งคือไข่ ระยะที่สองตัวอ่อน ระยะที่สามตัวเต็มวัย สอง สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีสี่ระยะ ระยะที่หนึ่งไข่ ระยะที่สองตัวอ่อน ระยะที่สามดักแด้ ระยะที่สี่ตัวเต็มวัย ตัวอย่างสัตว์ออกลูกเป็นไข่ที่มีสามระยะ วัฏจักรชีวิตของไก่ ระยะที่หนึ่งไข่ไก่ ระยะที่สองลูกเจี๊ยบ ระยะที่สามแม่ไก่ วัฏจักรชีวิตของกบ ระยะที่หนึ่งไข่กบ ระยะที่สองลูกอ่อน ระยะที่สามกบ วัฏจักรชีวิตของกบ ระยะที่หนึ่งไข่กบ ระยะที่สองลูกอ่อน ระยะที่สามกบ วัฏจักรชีวิตของกบ ระยะที่หนึ่งไข่กบ ระยะที่สองลูกอ่อน ระยะที่สามกบ วัฏจักรชีวิตของกบ ระยะที่หนึ่งไข่กบ ระยะที่สองลูกอ่อน ระยะที่สามกบ วัฏจักรชีวิตของกบ ระยะที่ตัวอย่างสัตว์ออกลูกเป็นไข่ที่มีสี่ระยะ วัฏจักรชีวิตของผีเสื้อ ระยะที่หนึ่งไข่ผีเสื้อ ระยะที่สองหนอน ระยะที่สามดักแด้ ระยะที่สี่ผีเสื้อ วัฏจักรชีวิตของยุง ระยะที่หนึ่งไข่ยุง ระยะที่สองลูกน้ำ ระยะที่สามตัวโม่ง ระยะที่สี่ยุง วัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว เมื่อตัวเมียตั้งท้องแล้วจะออกลูกมาเป็นตัว ตัวอ่อน จากนั้นตัวอ่อนจะพัฒนาต่อไปเป็นตัวเต็มวัย มีสองระยะดังนี้ ระยะที่หนึ่งตัวอ่อน ระยะที่สองตัวเต็มวัย ตัวอย่างสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว วัฏจักรชีวิตของหมู ระยะที่หนึ่งลูกหมู ระยะที่สองแม่หมู ตัวอย่างสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว วัฏจักรชีวิตของหมู ระยะที่หนึ่งลูกหมู วัฏจักรชีวิตของวัว ระยะที่หนึ่งลูกวัว ระยะที่สองแม่วัว วัฏจักรชีวิตของวัว ระยะที่หนึ่งลูกวัว ระยะที่สองแม่วัว วัฏจักรชีวิตของวัว ระยะที่หนึ่งลูกวัว ระยะที่สองแม่วัว วัฏจักรชีวิตของวัว ระยะที่หนึ่งลูกวัว ระยะที่สองแม่วัว วัฏจักรชีวิตของ